Round one, fight number two.
ยกหนึ่งครับมุมแดงอรไทยมุมน้ำเงินอุษณีน้อย มวย มวยประเภทเข่าแหลมทั้งคู่ครับ แม่ถ้าร่างกายพร้อมนี่ตีกันถึงห้ายกนะครับมวยคู่นี้ แข้งขวาคนละทีหมัดตามครับ อรไทยอุษณีเดินเข้ามาถีบท้องเสียบซ้ายทีนึง ตีด้วยเข่าขวา แม่ถีบได้เหมือนกัน กรรมการนิวัฒน์ชัยแยกเสียก่อน แข้งขวามา อรไทยชกมาโดนถีบครับอุษณีถีบไว้แม่ถีบท้องครับโอ้โห เจอเข่าซ้ายเข้าไปทีนึง แทงมาหมัดไปเอาเสียบครับเสียบครับอุษณีน้อยเอาอรไทยก็เสียบคืน เสียบครับต่างคนต่างเสียบนี่ครับ อุษณีน้อยไม่ยอมเจอศอกเอาเสียบคืนเหมือนกันครับ แม่ แข้งขวาของอุษณีน้อย อรไทยชกหมัดขวาชกหมัดขวาเสียบไป แข้งขวากับหมัดเอา เอาขวาเสียบกับซ้ายคืนอุษณีน้อยอรไทยชกหมัดไม่ถึงโดนถีบ นี่น้อยบอกข้ามากับเชือก ตีร้อยหมดยกที่หนึ่งครับ